สวัสดีค่ะมาเจออินใน
สวัสดีครับ
int kung channel กันนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานนะคะ อินก็จะมารีวิว เจ้านี่ค่ะ คือ อะไรอะ Marble Chocolate Meji นะคะ
เมจิ
มันจะเป็นเหมือน
ไม้
มันเป็นเหมือนคล้ายๆ N&N นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติมันแตกต่างหรือว่าอะไรกันนะคะ อย่างอื่นเราก็ต้องมาแกะก่อนใช่ไหมสักครู่นะคะ
รีวิวแบบเนี้ย
นี่นะคะ อินก็ขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะคะ ก็ มุมนี้ค่ะ
อย่ารีวิวเนี่ย
นี่เราจะมาลอง ดูกัน อาดีไอ เฮ้ยมันเป็นรูปวัว วัววัววัว ดูสิวัว เป็นรูปวัวน้อย ไม่ใช่วัว
วัววัววัว
มันเป็นแกะหรือวัวไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองชิมกัน
เป็นช็อกโกแลต
น่ามันก็แล้ว
อันเดียว
นั่นเหมือนดาร์กช็อกโกแลต มันคล้ายๆ N and N M and M นะคะ เนี่ยเนี้ย มันขมกว่า แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนชุดใช่ไหม
เนาะ อิงก็เจอเพิ่งมาจะมารู้อ่ะ เนี่ย ตรงที่มันมีรอยอย่างเงี้ยเห็นไหม นั่นแหละมันมีหลายรูป
รีวิวด้วย
เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว
พี่แกให้หน่อย
เอาให้ดู น้ำนม น่ะมันไม่มีแล้วอ่ะ แปะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ อิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อิงก็เจอ <laughs> ให้จะกินต่อเดี๋ยวก็อ้วนหรอก โอเค วันนี้ผมก็ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย